ສຳບາຍດີ ກາບທັກທາຍສະบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกท่าน บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาว ฝั่งไทย และก็ทางต่างประเทศเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวบุปผา แชนแนล เด้อจ้า ซึ่งมื้อนี้นะ สาวบุปผาก็มาต่อยาเนาะพี่น้อง เพราะว่ายาเฮาเบิดเนาะ มื้อนี้ก็มาต่อยาที่คลินิกเก่า คลินิกเดิมเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ใส่แว่นดำเลย เพราะว่าแดดฮ้อนแฮงพี่น้อง ทางฝั่งลาวเซโนฮ้อนหลาย อุณหภูมิ 42 องศาเซลเซียสเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าพี่น้องเอ้ย สาวบุปผาขี่รถมาเนาะ แบบว่าลมพัดหั้นนะ แบบฮ้อนเหมือนอยู่ในเตาไฟ เหมือนผิงไฟเลย ตอนนี้กำลังนั่งถ่าท่านหมอเพิ่นเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมีคนไข้เนาะ เพิ่นกำลังกวดคนไข้อยู่เนาะ เฮามาตามหลังก็ต้องรอคิวพี่น้อง ตอนนี้คนไข้ก็หากะออกมาเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็ฮอดคิวเฮาแล้วเนาะพี่น้อง ท่านหมอเพิ่นก็ออกมา เฮาก็ยื่นซองผลกวดให้เพิ่นเนาะ เพื่อให้เพิ่นได้จัดยาให้เฮาเนาะ มื้อนี้เฮาก็มาต่อยา 1 อาทิตย์อีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ท่านหมอเพิ่นก็เอายามาให้แล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็ได้จ่ายเงินให้เพิ่นเนาะ หลังจากที่เอายาแล้ว เฮาก็จะเดินทางกลับเลยพี่น้อง สาวบุปผาก็ย่างกระยวยกระยวยออกมาจากคลินิกเลยเนาะ <laughs> คือกบเลยพี่น้อง <laughs> แดดฮ้อนหลาย และกะขาเมือเนาะ เฮาก็ได้แวะซื้อยาล้างตาเนาะ แวะซื้อยาล้างตาหนึ่งกล่อง ยาล้างตาก็ค่อนข้างที่จะแพงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็ได้ยาล้างตามาแล้วเนาะพี่น้อง นี่เลย ยาล้างตาของเฮา